สวัสดีค่ะ แม่หมอเอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมแม่หมอพูดเสมอว่าคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิป สัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำกดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่อง คู่แท้จากอดีตชาติของคุณคือใคร วันนี้ใช้ไพ่ชุด สยาม Tarot และ The Romance Angels Oracle คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปนี้คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ Random for You คู่แท้จากอดีตชาติของคุณคือใคร Nine of Cups คู่แท้จากอดีตชาติของคุณคือคนที่ มีเสน่ห์ในตัวเองอย่างมาก บุคลิกภาพดี รูปร่างหน้าตาดี คำพูดคำเจรจาเนี่ยสุภาพอ่อนโยนนะ หรือว่ามีเสียงที่ไพเราะเป็นอย่างมาก มีแต่คนอยากเข้าหา มีแรงดึงดูดต่อเพศตรงข้ามอย่างมากมายทีเดียว Three of Wands คุณกับเขา พูดคุย เป็นคนคุย ยังไม่ได้มีสถานภาพใดๆที่ชัดเจน หรืออยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมาเป็นเวลานาน ติดต่อสื่อสารส่งข่าวสาร ทักกันไปกันมา คุยกันไปกันมา แต่ก็ยังไม่ได้มีความสัมพันธ์นะที่รุดหน้าก้าวหน้า จนถึงขั้นที่เป็นครอบครัวได้ คุณกับเขาเนี่ยรู้จักกันเนี่ยบางคนอาจจะคุยกันมานาน เป็นเพื่อนกันมานานหลายปีนะ หรือเป็นคนคุยที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมานานมาก คนคนนี้มีพลังงานที่ห่างไกลนะอาจเป็นคนต่างชาติ ต่างศาสนาต่างภาษาต่างวัฒนธรรม ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างภาค หรือว่าเป็นคนไทยที่ทำงานในต่างแดนก็เป็นไปได้ คุณกับเขาจะอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้ พูดคุยติดต่อสื่อสาร ส่งข่าวสาร แต่ก็ยังไม่ได้เจอกันนะ หรือการพบเจอกันนั้นยากมากๆ เจอกันน้อยนะ แต่ว่าเน้นการคุยผ่านสื่อโซเชียล ผ่านออนไลน์นะ มากกว่าการพบเจอกัน มากกว่าที่ตัวคุณน่ะจะเข้าไปในชีวิตเขานะ หรือตัวเขาเนี่ยจะก้าวเข้ามาในชีวิตของคุณ เดท คุยกันไปคุยกันมา ถึงวันที่ต่างฝ่ายต่างเงียบ ถึงวันที่ไม่มีใครทักหาใครก่อน ความสัมพันธ์นี้ก็เลยนิ่งเงียบไป จบสิ้นสิ้นสุด การพูดคุย การสื่อสารใดๆ ต่างคนต่างหันหลังให้กันนะ ไปมีชีวิตของตัวเอง ไปใช้ชีวิตของตัวเอง เป็นอิสรภาพจากกัน การคุยหรือการเริ่มต้นการรู้จักนั้นไม่ได้ถูกพัฒนาความสัมพันธ์ ให้ก้าวไปเป็นคู่รักหรือเป็นครอบครัวได้ ทุกอย่างสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะ คุณกับเขาเป็นแค่คนคุยหรืออยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ในระยะเวลาหนึ่งนะ ก็สิ้นสุดจบลง Ten of Cups ตัวคุณเองก็เดินหน้าต่อไปใช้ชีวิตของตัวเอง จนวันหนึ่งคุณเจอคู่คนใหม่ คุณเจอใครบางคนนะที่ชัดเจนในความสัมพันธ์ คุณเองก็มีความรู้สึกถูกใจเสน่หาต่อตัวเขา ก็เลยตกลงปลงใจคบหากับคนคนหนึ่งนะ เป็นคู่รักคู่แฟน หรือบางคนแต่งงานมั่นหมายกันเลย มีลูกมีเต้าด้วยกัน คุณก็ไปใช้ชีวิตของคุณกับคู่คนนี้ คนคนนี้สามารถให้ความจริงจังชัดเจนกับคุณได้ นี่คือสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการ แตกต่างจากคนแรกนะที่ได้แต่คุยอ่ะก็ไม่เห็นทำอะไร สุดท้ายก็เงียบห่างเหินกันไป The Hangman แต่ครอบครัวของคุณไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด ยิ่งอยู่กับเขา หรือหมายถึงการคบหาเป็นแฟนก็ได้ ยังไม่ได้แต่งงาน คิดว่าใช่ แต่สุดท้ายก็ไม่ใช่อ่ะ มีแต่เรื่องขัดแย้งขัดใจ มีแต่เรื่องที่ทำให้คุณคิดมาก ทุกข์ใจอารมณ์แปรปรวนอยู่ตลอดเวลา คุณมีแต่ความทุกข์ คู่ที่คุณเคยมั่นใจนะว่าเขาคือคนที่ใช่ เข้ามาจริงจังชัดเจน แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ให้ความรักที่มั่นคง หรือบางคนเนี่ย คู่คนที่คุณตัดสินใจคบหาเป็นแฟนนะ หรือคู่คนที่คุณแต่งงานด้วย เขานอกกายนอกใจทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ หรือเขาเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบ มีแต่ภาระปัญหา หรือมีแต่ภาระหนี้สิน ให้คุณต้องคอยแก้ไขจัดการอยู่ตลอดเวลา คุณปวดหัวมาก คุณเครียดมาก คุณคิดมาก คุณไม่มีความสุขใจใดๆ กับความรักความสัมพันธ์นี้เลย Seven of Swords หลายๆ ครั้งคุณเองก็แอบคิดถึง คนคนนั้นที่เคยเป็นคนคุย คนที่ตัดจบเงียบหายกันไป นะ บางทีเนี่ยคุณก็รู้สึกว่าคนที่ไม่ชัดเจนแต่อย่างน้อยก็ไม่ได้ทำอะไร ให้คุณเจ็บปวดเสียใจหรือไม่ได้ทำอะไรที่ผิดต่อคุณที่คุณได้ทุกข์ทรมานใจ แต่คนที่คุณเลือกเนี่ยสิ เขาเนี่ยทำผิดต่อคุณสารพัดเลย คุณจับได้หลายสิ่งหลายอย่าง เขาทำเหมือนกับคุณไม่ใช่คนรัก ทำกับคุณเหมือนกับเขาไม่เคยรักคุณเลยนะบางคนเนี่ยถูกทำร้ายทั้งร่างกายทั้งจิตใจ คุณมีความคิดและรู้สึกว่าคนที่คุณเลือกไม่ใช่ คุณยังคิดถึงคะนึงหาคนคุยที่ตัดความสัมพันธ์กันไปแล้วหรือเงียบห่างเหินกันไปอยู่เสมอ นะคุณกลับยิ่งคิดถึงเขามากขึ้นทุกวัน ยิ่งคุณเจ็บปวดกับคู่ครองคู่ที่คุณเลือก King of Swords สุดท้ายเลยคุณได้ตัดสินใจแล้ว ว่าคุณอยากจะใช้ชีวิตอยู่ลำพัง จากที่มีแฟน จากที่คิดว่าเลือกแล้วคือคนที่ใช่ สุดท้ายกลายเป็นคู่กรรมทำให้คุณเจ็บปวด นะ คุณเลือกที่จะเดินออกมาใช้ชีวิตอยู่ลำพังกับความโสด คุณเลือกที่จะไม่ทุกข์ทรมานจิตใจอีกต่อไป บางคนเนี่ยแต่งงานมั่นหมายกันไปแล้ว มีลูกมีเต้ากันไปแล้ว ก็หย่าร้างแยกกันอยู่นะ กลับกลายเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายต้องมาโสดอีกครั้ง แต่คุณกลับมีความสุขนะ คุณมั่นใจว่าชีวิตต่อไปในวันข้างหน้า ถึงแม้คุณจะอยู่โดดเดี่ยวลำพังไร้คู่ ก็จะมีความสุข และชีวิตคุณน่ะก็จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้ไกล มากกว่าการที่จะครองคู่เคียงข้างกับคู่กรรมอย่างคนที่คุณเลือกเป็นคู่ชีวิตหรือคู่แฟน The Magician เวลาที่คุณอยู่ลำพังและคุณโสดอีกครั้งเนี่ย คุณคิดทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิต คุณยิ่งคิดถึงเรื่องเขาอะ ว่าทำไมเหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์เนี่ยยังไม่ไปถึงไหนเลย ทำไมคุณถึงได้เงียบห่างเหินไปและหันหลังให้เขาแบบนั้น นะยอมตัดจบตัดใจกันไปแบบนั้น คุณยิ่งคิดถึงเรื่องราวนี้และอยากย้อนคืนกลับมาพูดคุยติดต่อสื่อสารกับเขา ตัวคุณเองอะนะเป็นคนที่ ใช้หัวใจ แต่ความรักที่ผิดหวังพังทลายมาเนี่ยทำให้คุณยิ่งต้องระมัดระวัง คุณใช้เหตุและผลอย่างมาก ใช้สมองมากกว่าหัวใจ จึงทำให้คุณไม่กล้าเลยอะได้แต่คิดถึงเขาอยู่ภายในใจ Three of Cups คนคุยในอดีตนั้น ตัวเขาเองก็ได้ไปใช้ชีวิตของเขาเหมือนกัน เขาแต่งงานค่ะ เขามีคู่ครอง เขามีคู่ชีวิต เขามีครอบครัว ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาดูเหมือนว่า จะห่างเหินห่างไกลและจากลากันอย่างสิ้นสุดสมบูรณ์ ต่างฝ่ายต่าง เลือกคนของกันและกัน ต่างฝ่ายต่างไปมีชีวิตของตัวเอง ไปมีครอบครัว ไปมีคนรักของตัวเอง ตัวเขาเองก็อยู่ในสถานการณ์คนที่แต่งงานแล้ว หรือคนที่มีแฟนแล้ว มีใครที่ชัดเจนอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้ว King of Pentacles ตัวเขาเองไม่ต่างจากคุณเลย เขาคิดว่าเขาเจอคนที่ใช่ คนที่มีค่าต่อใจ คนที่ดีมากพอ เขาจึงได้เลือกให้คนคนนั้นมาเป็นคู่ชีวิต มาเป็นคู่แฟนและคบหากันอย่างจริงจัง ทุกสิ่งที่เขาคิดว่าความรักครั้งนี้จะมีแต่ความราบรื่น มีแต่ความอุดมสมบูรณ์และความสุข Five of Swords แต่ความจริงนั้นไม่ใช่เลย คู่ที่เขาเลือกเป็นแฟน คู่ที่เขาเลือกแต่งงานด้วย กลายเป็นคู่กรรม ยิ่งอยู่ยิ่งขัดแย้ง มีแต่คำพูดที่ประชดประชันเสียดแทงจิตใจ เขาเจ็บปวดอย่างมาก เขาอยู่กับสถานการณ์ที่ต้องทะเลาะกับคู่รักอยู่ทุกวี่ทุกวัน มีแต่ความเหน็ดเหนื่อย มีแต่ความทุกข์ใจ คนที่เขาคิดว่าใช่ เปลี่ยนแปลงหน้ามือเป็นหลังมือ กลายเป็นคนเห็นแก่ตัว กลายเป็นคนที่ด่าทอเขาทุกวัน ดูถูกดูแคลน แล้วก็ทำให้เขาเคลือบแคลงสงสัยในความสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลา Ten of Swords สุดท้ายชีวิตรักของคนคนนี้ก็ไม่ต่างจากคุณน่ะ คนที่เขาเลือกเป็นแฟน คนที่เขาเลือกที่จะแต่งงานด้วย ก็จบไม่เป็นท่า ต้องเลิกลาหย่าร้าง ต้องห่างไกลกันไป จบแบบเจ็บปวดอย่างมากมาย ตัวเขาเนี่ยสูญเสียหลายสิ่งหลายอย่าง บางคนเนี่ยเสียใจไม่พอนะ เสียเงินเสียทองไปมากเลยทีเดียว หรือบางคนเนี่ยจับได้นะว่าคู่ของเขาเนี่ยมีชู้นอกกายนอกใจมีคนอื่น หรือเจอคนที่หลอกลวงตั้งแต่แรก แซงว่ารักจริงแต่สุดท้ายมันหลอกลวงเงินเขาอะนะทำให้เขาเนี่ยหมดเนื้อหมดตัวหรือว่าเสียทรัพย์สินไปเป็นจำนวนมาก เขาเจ็บปวดมากเลยอะนะกับความรักที่เขาเลือกคนผิด ทุกสิ่งทุกอย่างจบสิ้นทำให้เขาเนี่ยกลับกลายมาเป็นโสดอีกครั้ง The High Priestess ในความรู้สึกที่เขาเจ็บปวด ในความรู้สึกที่เขาเยียวยาหัวใจตัวเองอยู่นั้น เขาก็รู้สึกคิดถึงคุณขึ้นมาจับหัวใจ เป็นความรู้สึกที่คุณกับเขารู้สึกไม่แตกต่างกันเลยนะในวันที่ต่างฝ่ายต่างมีเส้นทางชีวิตเส้นทางความรักของตัวเอง ในวันที่ทั้งสองคนเจอเหตุการณ์ที่คล้ายกันเลย คือคู่ที่ต่างฝ่ายต่างเลือกกลายเป็นคู่กรรม ต้องจบสิ้นสุดอย่างเจ็บปวด เขาคิดถึงคุณอย่างมากนะเขาได้แต่ตั้งคำถามว่า ตอนนี้คุณมีชีวิตอย่างไร คุณเป็นยังไง คุณมีคู่หรือยัง คุณยังคิดถึงและยังรักเขาอยู่หรือเปล่า ความรู้สึกเขาแอบซ่อนสะกดเก็บอยู่ในหัวใจนะ เขายังคิดถึงคุณและเขายังรู้สึกว่า วันนั้นน่ะ ที่คุยกันน่ะ หรือวันนั้นที่รู้จักกันน่ะ เราสองคนยังไม่เคยจริงจังกันดูสักตั้งเลยนะ กลายเป็นว่าคุยๆอยู่แล้วก็เงียบหายกันไปเฉยๆ เขาจะทำทุกวิถีทางอะตามหาคุณให้เจอ หรือทำให้คุณน่ะกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ มาเริ่มต้นมาคุยมาเรียนรู้กันใหม่อีกครั้ง Eight of Swords ความเจ็บปวดในอดีตนะที่เขาได้พบเจอ ทำให้เขาเนี่ยหวาดกลัวความรักทำให้เขายังไม่กล้านะที่จะพุ่งทะยานรุดหน้า เขาต้องการให้คุณเรียนรู้อยู่ในชีวิตเขาในเวลาที่ยาวนานศึกษาดูใจกันไป แล้วตัวเขาเองก็เครียดมากคิดมากว่าเหตุการณ์ในอดีตคุณจะโกรธเกลียดเขาหรือเปล่า ที่คุยกันอยู่ดีๆแล้วก็เงียบหายไปอย่างนั้น ที่คุยกันอยู่ดีแล้วเขาก็ไปคบคนอื่นเป็นแฟน หรือไปแต่งงานกับคนอื่น ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่รู้หรอกนะว่าคุณน่ะก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันดวงชะตาคุณกับเขาพบเจอกันแล้วก็ต้องแยกจากนะไปเจอคู่ผ่านหรือคู่กรรมคนอื่นเข้ามาแทรกแซงเสียก่อน เขาก็ทุกข์เครียดเขาชั่งใจอย่างหนักว่าเขาสมควรหรือไม่นะที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะจีบคุณแล้วก็ให้ความสัมพันธ์นี้ก้าวหน้ารุดหน้า เขาก็ไม่มั่นใจว่าคุณจะรอคอยเขาคิดถึงเขาอยู่ใจตรงกันอยู่หรือเปล่า The Star เหมือนเป็นความฝันชีวิตจริงคุณสองคนนะการพบเจอกันช่างเกิดขึ้นอย่างง่ายดาย คุณมีโอกาสได้กลับมาสานต่อในความสัมพันธ์ มีโอกาสได้กลับมาคุยกันใหม่ ความรู้สึกที่ต่างฝ่ายรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้หญิงในฝัน อีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ชายในฝัน ความรู้สึกอย่างนั้นยังมีอยู่เต็มหัวใจเสมอ เหมือนกับละครที่เขียนบทตอนแรกแล้วก็บทมันหายไปอ่ะ เวลาที่ยาวนานที่คุณกับเขาแยกจากกันไปนะ ไปเรียนรู้ไปพบเจอคู่คนอื่นที่เข้ามาคั่นเวลา แต่ตอนนี้คุณสองคนได้เห็นค่าของกันมากกว่าเดิมอย่างมาก คุณสองคนได้เรียนรู้แล้วว่าช่วงเวลาที่หายไปเนี่ย คนที่ไม่ใช่เนี่ยทำให้เจ็บปวดนะ แต่คุณกับเขาเนี่ยมีแต่ความรู้สึกที่ดีให้กันตลอด ถึงแม้ก่อนหน้านั้นความสัมพันธ์จะไม่ชัดเจนก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสถานการณ์ที่ดีงามมาก คุณทั้งสองคนได้ปรับความเข้าใจนะ ได้เรียนรู้เรื่องราวชีวิตกันและกัน และต่างฝ่ายต่างเห็นใจต่อกันอย่างมาก เจอชีวิตที่คล้ายกันเลย ต่างฝ่ายต่างเจอคู่กรรมที่ทำให้เจ็บใจเสียใจ จนต้องกลายมาเป็นคนโสด เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายกันอีกครั้งเหมือนกัน The Hermit คุณและเขาเนี่ยเมื่อพบเจอกันน่ะ มีความหวังนะ แสงไฟนี่ยังไม่เคยดับสิ้นลง ความรักความอบอุ่นอยู่ภายในหัวใจ สิ่งเหล่านั้นยังคลุกรุ่นอยู่ในหัวใจเสมอ ไม่ว่าเวลาจะยาวนานผ่านไปเพียงใด เขาจะเริ่มค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ทีละช้าๆ จะไม่มาผลีผลามหรือว่ามาปากไวนะมาจีบคุณแบบรวดเร็วทันใจ เขาจะค่อยๆ ทำทุกสิ่งทุกอย่างนะให้พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ ไพ่ฤาษีขึ้นมาเนี่ย คนคนนี้เป็นคนดีนะ เหตุการณ์ในชีวิตเขาเนี่ยสั่งสอนให้เขาได้เรียนรู้ได้เห็นคุณค่าของความรักแท้ เขาปรารถนาเขาอยากเป็นคนที่ดี อยากเป็นคู่รักที่ดีของคุณ และเขาก็ปรารถนาเช่นกันว่าคุณจะเป็นคนรักที่ดี เป็นคู่แท้ที่ดีของเขา ความนิ่งเงียบนิ่งเฉยของเขาเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดไม่ได้บอกว่ารักคุณมากมายตั้งแต่แรกพบเจอ แต่เขามั่นคงนะ คนคนนี้มีทั้งความจริงใจมีทั้งความมั่นคง เส้นทางยาวไกลข้างหน้าเขาก็อยากให้เป็นคุณนะ คนที่จะเคียงข้างกันไป คนที่จะเป็นคู่ครองคนสุดท้ายเป็นคู่แท้ของกันในชาตินี้ Six of Wands ดูเหมือนว่าคุณทั้งสองคนจะเข้ากันได้ดี เดินทางร่วมกันได้ดีมาก ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์คุณทั้งสองคนเนี่ยดูแลหัวใจกันได้อย่างดี ต่างฝ่ายนะไม่เคยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจ ทั้งคุณและเขาไม่เคยเลยนะที่จะทำร้ายจิตใจกัน บุญศีลเสมอกันเป็นคู่แท้ที่ดีต่อกัน เขาดีใจมากเลยอะที่ชีวิตได้กลับมาเจอคุณอีกครั้ง เขาดีใจมากที่ได้พูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณอีกครั้ง และความสัมพันธ์นี้พัฒนาก้าวหน้ามั่นคงขึ้นไปเรื่อยๆ ทุกสิ่งทุกอย่างแน่นแฟ้นผูกพันตามวันเวลาที่ยาวนานที่เขาเนี่ยนะตั้งใจที่จะรักคุณให้ดีที่สุด และคุณเองก็เช่นกัน คุณนะพ่ายแพ้ก็ไปหมดหัวใจ คุณรักเขา หัวใจที่เคยหวาดกลัวกับความรักจากคู่กรรมที่เจ็บปวดแสนทรมาน กลับกลายเป็นคุณพร้อมที่จะรักเขาอย่างเต็มใจและตั้งใจ Page of Pentacles สุดท้ายแล้วคุณและเขาเห็นคุณค่าหัวใจกันและกันเป็นอย่างมาก คุณทั้งสองคนสมหวังในความรัก ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือการเป็นคนคุยหรือเคยคุยกันแล้วในอดีต แต่ยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ใดนะ เรื่องราวทุกอย่างเหมือนสานต่อ แต่เพียงแค่เวลาห่างช่วงกันไปเท่านั้นเอง คุณกับเขาเนี่ยเป็นคนที่ใช่จริงๆ รักแท้เนี่ยบางทีก็มีอุปสรรคมาแทรกแซงนะ คุณกับเขาถูกแทรกแซงด้วยคู่กรรมของทั้งสองฝ่าย แต่อย่างไรก็ตามคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกัน คู่แท้จากอดีตชาติของคุณคนนี้กับคุณ ได้ครองคู่ได้รักกัน เป็นคู่คนสุดท้ายสุขสมหวังในความรัก เห็นคุณค่าหัวใจของกันและกันเป็นอย่างมาก ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle ให้นะคะ Release your ex ลบพลังงานลบๆออกไปเถิด พลังงานที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ นะอย่ายึดติดกับความรักที่ไม่ดีในอดีต คู่แท้จากอดีตชาติเนี่ยกับคู่กรรมคุณนะคนละคนกันนะ ความเจ็บปวดในอดีตบางทีทำให้คุณหวาดกลัว หรือทำให้คุณยังเป็นคนที่มีพลังงานลบอยู่มาก เปลี่ยนแปลงสถานการณ์นี้ซะ เอาความคิดลบๆออกไปซะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้จึงจะแน่นแฟ้นมั่นคง คุณกับเขาจะมีความสุขอย่างมาก ลบลืมลบเลือนอดีตไปให้หมด เริ่มต้นใหม่และก้าวไปกับเขาอย่างมั่นคง Forgiving and learning ให้อภัยและเรียนรู้กัน ให้อภัยเขาเถิดนะ ที่วันหนึ่งเอ้าเป็นคนคุยอยู่ดีเงียบหายไปเฉยเลย ทำให้คุณน่ะต้องไปเจอคนอื่นไปคบคนอื่นน่ะ เรียนรู้กันให้มาก ให้อภัยเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ไม่ว่าเขาจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามที่นิ่งเงียบในความสัมพันธ์ไปอ่ะนะ กลับมาครั้งนี้เรียนรู้กันให้ดี แล้วก็คุณจะได้รู้จักเขาในตัวตนที่แท้จริง จะได้ไม่ซ้ำรอยนะเหมือนกับคู่กรรมในอดีตที่ทำให้คุณเสียใจ จะได้รู้จักเขาดีว่าเขามีข้อเสียข้อดีอย่างไร แต่แน่นอนว่าคนคนนี้ยิ่งคุณเรียนรู้จักคุณจะยิ่งรักเขานะ เพราะเขาเป็นคนดีนะ และเขาก็รักคุณด้วยความจริงจังจริงใจ Soulmate คนคนนี้คือคู่แท้จริงๆ คู่แท้จากอดีตชาติ ที่รอคอยสัญญาว่าจะได้ครองคู่ หากแม้จะมีคู่กรรม คู่ผ่านเข้ามาแทรกแซงชีวิตในช่วงเวลาหนึ่ง แต่สุดท้ายก็คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน นะ คนคนนี้จะมาเป็นความรักครั้งสุดท้าย จะมาเป็นคู่ครองคู่ชีวิต ที่จะทำให้คุณมีแต่ความสุขสมหวังตลอดไป This could be the one ตลอดเวลาที่ห่างเหินห่างไกลกันไปคุณกับเขาคิดถึงกันอยู่เสมอเลยนะ เหมือนหัวใจไม่มีเหตุผลเลยว่าทำไมต้องไปคิดถึงนึกถึงอยู่ตลอดเวลา แม้ต่างฝ่ายจะต้องแยกทางแยกจากกันไปช่วงขณะเวลาหนึ่งที่จะไปมีคู่ครอง คู่ผ่านนะ หรือคู่กรรมเข้ามาแทรกแซง คุณยังเป็นที่หนึ่งในหัวใจเขาเสมอ เขายังเป็นที่หนึ่งในหัวใจคุณเสมอ ไม่เคยมีใครทั้งนั้นนะ มาทัดเทียมเท่าเทียมความสำคัญในหัวใจของกันและกันได้ Make the effort ความรักครั้งนี้ต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมาก คุณต้องผ่านพ้นอุปสรรคปัญหามากมายเลยนะ ที่คุณต้องไปพบเจอในชีวิตกว่าจะโสดอีกครั้ง เขาเองก็เช่นกัน กว่าจะได้มาพบเจอ กว่าจะได้คบหาดูใจ กว่าจะได้รักกันครองคู่กัน ความพยายามนี่คือการพยายามที่จะผ่านพ้นคู่กรรมและอุปสรรคต่างๆมาให้ได้นะ กลับมาพบเจอกันให้ได้ กลับมารักกัน มาครองคู่กันให้ได้ Heart to Heart Conversation ตลอดเวลาที่คุณกับเขาแยกจากห่างไกล หรือต่างฝ่ายต่างไปมีคู่ใหม่ไปผูกพันลึกซึ้งกับใครก็ตาม หัวใจในลึกๆเนี่ย เบื้องลึกหัวใจคุณและเขายังคิดถึงกันอยู่เสมอ จิตวิญญาณสื่อสารถึงกันได้ ไม่เคยลบลืมกันได้เลย Engagement และสุดท้ายคุณจะได้แต่งงานมั่นหมายชัดเจนในความสัมพันธ์กับคนคนนี้ จากที่เคยเป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะและเรื่องราวได้หยุดชะงักไป สุดท้ายการกลับมาครั้งนี้มีแต่ความจริงจัง มีแต่ความจริงใจ หรือหากคุณกับเขาเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย การแต่งงานครั้งที่สองจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน คู่แท้จากอดีตชาติคนนี้คือคู่แท้คือคู่ครองคนสุดท้ายของชีวิตคุณ แม่หมอขอจบคำทำนาย Random for You วันนี้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคริปต์ข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ